ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เอาชีวิตตอนไหนดีคะ เอาตอนเป็นพยาบาลเฉพาะทางหรือว่าตอนเป็นพยาบาลปกติ คำว่าพยาบาลเฉพาะทางก็คือเป็นพยาบาลที่แบบว่า อย่างเช่นพยาบาลห้องคลอดนะคะ พยาบาล ดมยาอย่างงี้ พยาบาลห้องผ่าตัดเงี้ย พยาบาลเด็กเงี้ยนะคะ พยาบาลจิตเวชเงี้ยก็จะเป็นแบบเฉพาะทาง หรือว่าที่เราเรียกว่า videreutdanning นะคะ ก็ตัวเองเป็นยูโรมูนะคะ แล้วก็เคยทำงานเป็นยูโรมูนะ แต่ว่าตอนนี้ขอขอทำงานเป็นพยาบาลปกตินะคะ ไม่ได้ทำงานที่ห้องคลอดหรือว่าหลังคลอดแล้วนะคะ ทีนี้ จะบอกว่าเวลาที่เรามาเป็นพยาบาลที่นอร์เวย์แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วหัตถการอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะคะ มันก็คล้ายๆกันแหละเพียงแต่ว่าบริบทนั่นเองของคนไข้หรือว่า สิ่งที่คนที่นี่เขาดูแลคนไข้ก็อาจจะมีความแตกต่างออกไปนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องเราก็ต้องมาเรียนรู้เพิ่มอีกทีนึงหรือว่าคือในตอนนี้ถึงแม้ตัวเองทำงานที่นี่มาสิบกว่าปีในเฉพาะไอ้สายสุขภาพเลยนี่ก็ยังมีเรื่องให้ต้องเรียนรู้ทุกวันนะคะ ก็ มันก็เป็นอะไรที่ที่สนุกดีนะคะ เสร็จแล้ว หลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยทำงานอยู่ sykehjem มันแบบว่าเป็นรูทีนก็คือเช้าขึ้นมาเอาขึ้นกินข้าวแล้วก็อะไรนะ ให้ยา ดูทีวี อาหารเย็น เสร็จแล้วก็เข้าไปนอนพัก แล้วก็ไปเช็ดตัวเปลี่ยนผ้าอ้อมเข้านอนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นอย่างที่พูดนะคะ มันก็ใช่นะ แต่ว่าในงานส่วนของงานพยาบาลเรามันก็จะมีงานในเรื่องของ ตามราวหมออย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรที่เราต้องต้องเกี่ยวกับเรื่องยาจัดยาอะไรพวกนี้นะคะ มีคนไข้ที่ไม่ดีที่เราต้องประเมินนะคะ การรายงานหมอก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องทำให้ได้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้พูดภาษาไทยเนาะเราพูดภาษานอชซึ่งซึ่ง ไอภาษาเฉพาะทางศัพท์ทางการแพทย์อะไรเงี้ยเราคลังคำศัพท์เราเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเด็กคนที่นี่ที่เขาเรียนจบพยาบาลมา ซึ่งมันก็ ก็ต้องอาศัยการเรียนรู้นะคะในระหว่างทางไปด้วยนะคะบางทีเราอาจจะจำไม่หมดหรอกเราได้เรียนรู้ไม่หมดหรอกเขามีให้เราฝึกงานแต่ว่าช่วงที่ฝึกงานมันก็ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เราก็มาเรียนรู้เอานะคะ ซึ่งมันจริงๆแล้วมาคำมันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่อาจจะมีบางคำที่แบบว่าโอ๊ยหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ ทำงานที่ sykehjem เนี่ยหรือว่าที่โรงพยาบาลก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่คิดว่าเป็นเป็นข้อดีมาก positive เลยนั่นก็คือเราไม่ต้องจ่ายเงินตัดชุดเองนะคะ เราแต่งตัวมาตามปกติแล้วเราก็มาเปลี่ยนชุดแบบนี้ได้เลยนะคะเเสื้อแบบนี้แล้วก็กางเกงขาวก็จะเป็นที่พวก ดูแลผู้สูงอายุ แต่ถ้าโรงพยาบาลก็จะเป็นเสื้อขาวกางเกงขาวเขาก็จะมีห้องให้เปลี่ยนเลือกตามไซส์ขนาดได้เลย อยากฟังต่อกดหนึ่งนะคะ สงสัยสามนาทีจะไม่จบแล้วล่ะ